ราศีมังกรเป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องยินดีกับชาวราศีมังกรก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น ราศีที่ช่วงนี้มี ทั้งความสำเร็จทั้งโชคทั้งลาภนะครับนะ ก็ยังไงแล้วก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนมีความสุขนะครับนะฮะเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับนะชาวราศีมังกรครับ ก็ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับวันที่ 3 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เพื่อนๆชาวราศีมังกรครับนะ จะมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของความสำเร็จและการงานนะครับนะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของรายละเอียดเล็กน้อยนะฮะ อย่างเช่นการสื่อสารการเจรจานะครับนะ ต้องใช้ความระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ในช่วงนี้ในเรื่องของการสื่อสารเรา มีความติดขัดอยู่นิดนึงนะครับนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นเวลาที่ ควรที่จะเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำในสิ่งต่างๆนะครับที่คิดไว้ที่วางแผนไว้นะครับก็ ให้เดินหน้า ในการ ทำตามแผนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ โชคกำลังเข้าข้างของ ราศีมังกรนะครับนะครับเรามาดูในรายละเอียดของการงานและการเงินนะครับ มังกรครับเพื่อนๆครับเป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จเลยนะครับนะ ไม่ว่า เพื่อนๆจะคิดลงมือที่จะทำอะไรก็จะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ ได้อย่างสมความตั้งใจนั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับนะ หรือได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะจากเจ้านายจาก ผู้อาวุโสนะครับหรือผู้ที่มีบทบาทต่อ หน้าที่ต่อตำแหน่งหรือต่อ อาชีพของเรานะครับหรือต่อ เรื่องของการเงินของเรานั่นเองนะครับนะ อย่างไรก็ตามนะครับควรระวังเรื่องความผิดพลาดนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากการ ละเลยในรายละเอียดอันนี้ก็ต้อง ดูให้ดีนะครับนะตรวจทานนะฮะให้รอบคอบให้รัดกุมนะครับนะอย่าเขาเรียกว่าอย่าประมาทนะครับนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าราบรื่นนะฮะในงานที่เรากำลังจะทำนั่นเองนะครับนะ แล้วก็นะครับ มีเกณฑ์ที่จะ ได้งานใหม่ที่ตรงกับสายงานและก็ที่ตรงกับความสามารถของเราด้วยนะครับนะ ฮะ เรามาดูในเรื่องของการเงินนะการเงินในช่วงนี้นะครับเริ่มมีเรียกว่าเสถียรภาพนะครับนะมีรายรับที่มากขึ้นนะครับ มีรายจ่ายที่อาจจะ ลดลงนะครับหรือมีรายจ่ายที่ยังเยอะอยู่แต่ก็มีรายรับที่เข้ามามากขึ้นจากเดิม นะครับทำให้เกิดเสถียรภาพ มากขึ้นนั่นเองนะครับนะ แล้วก็เพื่อนๆมังกรนะครับนะฮะ มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภนะครับทั้งจาก การงานและการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะครับนะ แล้วก็ ควรที่จะวางแผนนะครับนะวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบนะครับ ระมัดระวังเรื่องของ การใช้จ่ายเกินตัวนะครับการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะครับนะก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับนะพยายามเซฟเงินเก็บเงินไว้สำรองไว้บ้างนะครับนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันไม่คาดคิดนะครับก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับนะ เพราะว่ามันมีทั้งเกณฑ์ที่จะได้โชคนะครับแล้วก็เกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับมันคู่กันอยู่นะฮะอันนี้ก็ต้องระวังต้องวางแผนดีๆนะเพื่อนมังกรนะครับนะ เรามาดูความรักนะครับนะ ในช่วงนี้คนมีคู่นะครับมังกร ต้องใช้เวลาทบทวนนะครับว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่นั้น ช่วยให้เรา เขาเรียกว่าเติบโต ขึ้นหรือมัน ทรงตัวนะครับนะ ฮะ การพูดคุยอย่างเปิดอกนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ เปลี่ยนไปในตัวเราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ก็ต้องคุยแบบตรงไปตรงมานะครับนะครับเปิดอกเปิดใจคุยมันถึงจะเคลียร์นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ เดินหน้าต่อไปได้นะครับ สำหรับคนโสดนะ มังกร หากเพื่อนๆท่านใดนะมองหาความสัมพันธ์ที่ จะนำความสุขมาให้เนี่ยนะครับ นะคือพยายามที่จะมองหาสิ่งที่ใช่กับตัวเองแหละนะครับอย่าไปเขาเรียกว่า อย่าไป ด่วนสรุปนะครับเพราะว่าบางที การที่เราเจอคนที่ ไม่ใช่ในสเปคไม่ใช่ในใจเราต้องการเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สงบสุขนะฮะไม่มีความสุขแหละในเรื่องของ คู่ครองคนรักนะครับเพราะฉะนั้น เราวางสเปคไว้อย่างไรนะครับใจเราชอบแบบไหนเนี่ย ก็ต้องมา จัดตัวเองแล้วก็เลือกคนที่ ตรงกับสเปคเรานะครับนะมันถึงจะดีนะครับ ส่วนสุขภาพและข้อควรระวังในช่วงนี้นะครับนะช่วงต้นสัปดาห์นะครับอาจมีความ เฉื่อยชานะครับอาจจะมีความล่าช้าเล็กๆน้อยๆนะ แต่พลังงานก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ควรให้ความสำคัญกับการนอนหลับพักผ่อนให้มากนะครับดูแลตัวเองให้เยอะนะครับรักษาสมดุลทางอารมณ์และร่างกายนะครับนะ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับช่วงนี้ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีธนู ในวันที่4นะครับพฤศจิกายนนะครับและดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิกในวันที่6พฤศจิกายนอาจทำให้คุณรู้สึก มีความ อยาก สันโดษอยากปลีกวิเวกนะครับนอกจากนี้ดาวพุธจะเริ่มโคจรวิปริตในช่วงวันที่9ซึ่งอาจจะทำให้การสื่อสารและการวางแผนนั้นช้าลงนะครับนะครับ นะโดยรวมแล้วนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ มังกรต้องใช้ความมุ่งมั่นและความขยันที่มีอยู่ให้เต็มที่นะครับนะเพราะมีโอกาสแห่งความสำเร็จ เปิดกว้างสำหรับชาวมังกรแล้วนะครับเพียงแค่มีสติและวางแผนอย่างรอบคอบก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับนะ จะแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะครับสวดมนต์ที่บ้านก็ได้นะครับนะ ให้ไหว้พระนะครับหลวงพ่อ พระพุทธสิหิงค์นะครับนะแล้วก็เพื่อที่จะ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับเอาชนะอุปสรรคและความ เสริมความแข็งแกร่งนะครับทั้งชีวิตและจิตใจนั่นเองนะครับนะเลขมงคลในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็คือเลข8เลข9เลข6เลข4นะครับนะ สีมงคลคือเทาน้ำเงิน เขียวแล้วก็เหลืองนะครับ ส่วนวันมงคลก็มีวันอังคารแล้วก็วันศุกร์และวันเสาร์นะครับนะฮะนี่คือดวงทั้งหมดของชาวราศีมังกรนะครับท่านใดที่สนใจนะครับวัตถุมงคลนะครับสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเสริมพลังชีวิตเสริมดวงนะครับเสริมบารมีนะครับก็สามารถที่จะ ไป กดซื้อนะครับสนับสนุนทางช่องเราได้ที่ showcase หน้า showcase หรือใต้ลิงก์นะครับที่ปรากฏอยู่หรือในตะกร้าที่ปรากฏอยู่ได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็น กำไลหินนะครับนะกำไลหินเสริมพลังชีวิตนะครับ นะฮะหรือจะเป็นกำไล รวยล้านล้าน และกำไล เหนือดวงของ หลวงปู่ศิลานะครับก็เราก็มีนะครับสามารถที่ไปดูใน showcase หรือตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้ได้นะครับนะก็จะช่วยให้เราเนี่ย มีกำลังใจนะครับนะเป็นที่พึ่งทางใจนะครับเสริมพลัง ให้ชีวิตเรานะครับเสริมดวงให้ชีวิตเราเสริมบารมีเสริมเมตตามหานิยมนะครับ ก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับมังกรช่วงนี้ชาวมังกรมีความโชคดีนะครับอยากจะ สนับสนุนรายการก็สามารถที่จะ ช่วยกันกดสั่งซื้อ ที่ showcase หรือที่ตะกร้าที่ปรากฏขึ้นหรือใต้ลิงก์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นได้นะครับนะฮะยังไงแล้วขอให้ชาวมังกรนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ เขาเรียกว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีคนรักและคนเมตตานะครับมีแฟนคลับเยอะๆนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ามีพลังชีวิตนะครับที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจครอบครัวเศรษฐกิจภูมิภาคและเศรษฐกิจประเทศกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอให้มังกรโชคดีมีชัยกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ